สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพิจิตรนะ และก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยและช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ วันนี้นะ พระนะน้องได้มาหลากหลายรายการนะพี่นะ คือเหมาพระนะขึ้นสามสี่บ้านนะพี่นะ หายไปเนี่ยเมื่อวานเนี้ยก็คือเหมาพระนะพี่นะเหมาพระนะคะ เดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะนี่ พระหลากหลายรายการมากนะคะ นี่แล้วก็อันดับแรกนะ ให้ดูก่อนเลยเนี่ยเทปคัสทรงคลาสสิกนะคลาสสิกนะพี่นะ เทปนะคะพี่นะตลับม้วนเทปสมัยก่อนนะ มีหมดนะ อันนี้ม้วนเทปไม่ได้ขายนะ อันนี้แต่ว่ามันอยู่ในกล่องพระนะคะ ก็เอามาให้พี่ๆรับชมนะคะ เดี๋ยวน้องจะทำคลิปเรียวตรงหน้าช่องนะ ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ แล้วก็ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า นะคะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นเบอร์โชว์อ่าเบอร์โทรนะคะ ไว้ตรงหน้าช่องนะคะ พี่นะวันนี้นะอ่า ที่เราเห็นเนี่ย มีหลากหลายรายการมากนะพี่นะห้ามพลาดนะช็อตเด็ดอ่ะได้เสื้อนะพี่นะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมนะเป็นเสื้อกั๊กนะตัวใหญ่นะคะ มีตัวยันด้วยนะคะ แล้วก็รายการนี้นะคะก็จะเป็นรูปถ่ายนะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่ได้มาสองรายการนะพี่นะ ขนาดกว้างคูณยาวนะคะอ่ะขนาดตรงนี้นะคะสี่คูณหกอ่ะ ตรงนี้สิบสี่นะพี่นะสิบสี่เซนนะคะพี่นะ ความสูงตรงนี้นะคะยี่สิบเซนนะพี่นะ ได้มาสองรายการนะคะพี่นะก็จะเป็นหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะคะ <coughs> เดี๋ยวน้องจะไล่เรียงทีละรายการนะ ส่วนพระนะเปิดรายการแรกเลยนะคะ เป็นผ้ายันอ่าแล้วก็เป็นเสื้อกั๊กนะ ของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ เอาขายง่ายขายไวนะพี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น นี่ เนื้อดินนะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะคะ ได้มาสองรายการนะคะพี่นะ รายการนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะคะพี่นะ นี่ โอ้โห จีวรคว่ำนะคะพี่นะ หลวงพ่อเงิน เอาองค์ละ ห้าพันนะพี่นะ สำหรับใครรับสององค์นะคะ ก็ต่อรองเข้ามานะพี่นะ วันนี้มีอยู่สองรายการนะคะ ได้มาบ้านหนึ่งนะคะพี่นะ โอ้โห ดู ซอกเซิกลึกแบบนี้นะคะ คาบขี้บงขี้เบ้านะคะ สวยๆนะพี่นะ นี่ นี่ ด้านข้างนะคะ รอยประกบนะคะ เส้นประกบนะ ปรากฏชัดเจนนะคะพี่นะ นี่ อ่ะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่นะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ เนื่องจากว่ามีสององค์นะ รายการที่สองเป็นขี้ตาห้าชายเช่นเดียวกันนะคะพี่นะ รายการที่สองนะคะ นี่ องค์ละหนึ่งพัน อ่ะ องค์ละห้าพันนะพี่นะ สำหรับใครปิดสององค์นะ ก็ inbox มานะคะพี่นะ เผื่อใครสนใจทั้งสององค์นะ ทั้งสองรายการนะคะ พี่ๆนะ นี่ นี่ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะพี่นะ โอ้โห อยู่ในกระเช้าเงินแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะคะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ มีรอยจานด้วยนะคะ นี่มีรอยจานบางๆนะ โอ้โห เท้า จิกลงพื้นนะคะ ตามตำรานะ หูตานะพี่นะ โอ้โห นี่ อ่ะ สักครู่นะคะ อ่า เมื่อสักครู่นี้คะ ไฟตกนะคะพี่นะ นี่รายการนี้เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะพี่นะ สำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ อยู่ในกระเช้าเงินนะพี่นะ อยู่ในกระเช้าเงินนะคะ โอ้โห ดู ลายเส้นเขี้ยวนะ สวยๆนะคะ เสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นจอบนะพี่นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ โอ้โห คาบขี้บงขี้เบ้าเนี่ย ครบเลยนะ จอบเล็กนะคะ หนูเอา สามพัน นะพี่นะ เอา สามพัน นะคะ ใครสนใจนะพี่นะ ก็แอดไลน์นะ หรือต่อรองมานะพี่นะ ต่อรองมา นี่ รายการที่หนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าจอบมีสององค์นะคะ พี่นะ นี่รายการที่หนึ่งนะคะ นี่คาบขี้บงขี้เบ้านะ พิมพ์ลึกชัดอย่างนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ พี่นะ รายการที่สอง โอ้โห อันนี้เขียวอมเหลืองเลยนะคะ พี่นะ รายการที่สองนะคะ นี่ มา ถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่นะ พิมพ์เล็กนะคะ หลังเตารีดนะคะ เนี่ยน้องให้ดูนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบนะคะ พี่นะ เป็นกรอบเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะปิดเป็นรูปหัวใจนะ คาบขี้เบ้านะคะ สนิมแดง สนิมเขียวนะคะ ขึ้นอยู่เต็มองค์พระเลยนะคะ พี่ๆนะ นี่ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้นะคะ น้องยุ้ยเอา สามพัน นะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เล็กออกปีศูนย์ห้านะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ พี่นะ ดูลวดลายสังกตินะคะ พี่นะ คาบขี้เบ้า พิมพ์ลึกๆ ชัดๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะ โอ้โห ถ้าเกิดว่า เอ่อ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะพี่นะ มั่งคั่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ เจ้าสัวนะคะ นี่อยู่ในกรอบเงินนะพี่นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงิน เหรียญเจ้าสัวสามพันนะคะ พี่นะ สามพันนะ ใครสนใจพระนะคะ ลองแอดไลน์มาคุยกับน้องยุ้ยนะ หรือแคปรูปนะคะ พี่นะ มาต่อรองราคากันได้นะพี่นะ อ่ะน้องเปิดไป สามพัน นะคะเหรียญเจ้าสัวนะ รายการถัดมานะคะ ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่โอ้โห อยู่ในกรอบเงินแบบนี้เลยนะคะพี่นะ เอา สามพัน นะพี่นะปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะอยู่ในกรอบเงิน วันนี้เปิดแต่พระหัวหัวหลักๆก่อนนะพี่นะพระย่อยๆนะเดี๋ยวเราอาจจะเจอกันช่วงเย็นอีกหนึ่งคลิปนะคะพี่นะช่วงเย็นอีกหนึ่งคลิปนะคะรายการถัดมานะคะรูปหล่ออาจารย์นำนะพี่นะโอ้โหรูปหล่ออาจารย์นำรายการนี้พระเป็นเนื้อนวะนะคะพี่นะก้นเงินนะคะพี่นะนี่ผิวท่านสวยมากนะคะเอา สามพันห้าร้อย นะคะรูปหล่ออาจารย์นำนะคะพี่นะนี่ออกปี สักครู่นะคะอ่า รูปหล่ออาจารย์นำนะคะพี่นะก็เป็นรุ่นแรกนะคะออกปีหนึ่งเก้านะคะพี่นะอาจารย์นำวัดดอนศาลานะคะพี่นะผิวท่านสวยมากนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อนวะนะคะพี่นะอุดด้วยก้นเงินนะคะพี่นะนี่ดูท่าน จมูกเนี่ยโด่งนะพี่นะสวยแชมป์นะคะผิวไฟนะพี่นะนวะนะคะสวยมากนะคะสำหรับคนชื่นชอบนะคะของสวยนะคะรายการนี้นะคะมีประวัติที่น่าสนใจมากนะคะรูปหล่ออาจารย์นำนะคะก็เป็นรูปเหมือนนะคะที่พระอาจารย์นำท่านได้ปลูกเสกเอาไว้นะคะก่อนมรณภาพนะคะอย่างฉิวเฉียดนะคะพี่นะก็คือที่พระอาจารย์นำท่านได้ปลูกเสกเอาไว้นะคะพี่นะหลวงพ่อท่านปลูกเสร็จเสร็จอ่าขอโทษนะคะปลูกเสร็จเสร็จได้เจ็ดวันนะพี่นะท่านก็มรณภาพนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นรุ่นสุดท้ายเองนะคะพี่นะก็เป็นรุ่นทิ้งทวนนะพี่นะ เพื่อเป็นวัตถุมงคลนะคะ แก่ลูกศิษย์ลูกหานะคะพี่นะนี่ รูปหล่อท่านสวยมากนะผิวไฟวิ้งวิ้งเลยนะคะรูปหล่ออาจารย์นำนะคะน้องยุ้ยเอาเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ๆนะนี่โอ้โห ลวดลายสังคตินะคะจีวรนะชัดๆแบบนี้เลยนะคะโอ้โหผิวท่านสวยมากนะเป็นเนื้อนวะ อุดด้วยก้นเงินนะพี่นะด้านล่างจะเป็นรอยตะไบนะคะ จมูกโด่งนะคะเปลือกตานะคะมีเปลือกตามีเม็ดตานะคะปากนะคะชัดนะนี่สวยนะคะสำหรับอาจารย์นำรายการนี้นะจ๊ะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะพี่นะหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะคะสองสี่แปดสองนะคะรายการนี้เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้เป็นจันตรงนะคะพี่ๆนะจันตรงนะคะก็เป็นอีกวัตถุนิยมนะคะอ่า เป็นอีกหนึ่ง พระนะคะที่ท่านหลวงพ่อเดิมนะคะท่านได้สร้างไว้นะคะพี่นะ อ่ารายการนี้นะคะพี่นะ เป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่นะ เหรียญรูปไข่นะคะ นี่ น้องยุ้ยเอาสามพันนะคะพี่นะ โอ้โห เหรียญเดิมๆนะคะ สวยหิ่งๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะพี่นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินเนี่ย พระเนี่ยหนูเหมามานะ มีหลากหลายรายการมากนะพี่นะ แต่วันนี้น้องยุ้ยคัดหัวหัวนะ สุดยอดพระอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ ของดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้นะ คัดให้พี่ๆนะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ รายการนี้ศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โอ้โห อยู่ในกรอบนะ พี่ดูกรอบนะ โอ้โห คนเลี่ยมน่าจะไม่อยู่แล้วนะคะพี่นะ ศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่นะ นี่ ความมั่งคั่งนะพี่นะ ค้าขายก็ดีนะพี่นะ พระศิวลีนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อทานะคะ รายการนี้หลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ พี่นะ วัดพเนียงแตกนะคะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ วันนี้นะคะ ก็เอาขายง่ายขายไวนะพี่นะ จัดโปรให้ลูกค้าน้องนะคะ ทุกท่านนะคะ <coughs> นี่ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่นะ รายการนี้นะคะ มีสองรายการนะคะ พี่นะ อันนี้รายการที่หนึ่งนะพี่นะ นี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ พิมพ์ลึกๆแบบนี้เลยนะคะ น้องยุ้ยให้ดูตรงซอกคอนะพี่นะ นี่ กิจการซอกคอขึ้นแบบ โอ้โห คือสุดยอดนะพี่นะ นี่คาบขี้บงขี้เบ้านะคะ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ รายการที่หนึ่ง ด้านข้างนะคะ เป็นเส้นประกบนะ สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ พี่นะ เป็นรายการที่สองนะคะ โอ้โห สวยไม่แพ้กันนะคะ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่นะ นี่ รบกวนพี่ๆสักนิดนึงนะคะ ก็แจ้งราคามาให้น้องยุ้ยด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ สักครู่นะคะ พี่นะ นี่ <coughs> มา รายการนี้นะคะ พี่นะ ก็จะเป็นสมเด็จนะคะ พี่นะ หลังรูปเหมือนระฆังใหญ่นะคะ รุ่นผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะ ออกปีหนึ่งห้านะคะ พี่นะ ของหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะคะ พี่นะ โอ้โห สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ สมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการนี้หนูเอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ พี่นะ โอ้โห ดูโคตรเก่าเลยนะ นี่ โอ้โห นี่นะคะ ออกปีหนึ่งห้านะคะพี่นะ โอ้โห สวยๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อผงนะพี่นะ เนื้อผงว่านนะคะ ผสมเกสานะคะ รายการนี้นะคะ ออกปีหนึ่งห้านะคะพี่นะ ออกปีหนึ่งห้านะคะ โอ้โห พระเก่าๆ เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่นะ จำนวนพระที่สร้างเนี่ยมีหลายพิมพ์หลายแบบนะคะ อ่า รายการนี้นะคะพี่นะ นี่ แต่ว่าที่น้องหยิบมาวันนี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งพิมพ์ไปแล้วนะคะพี่นะ รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาเบาๆนะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะ อ่า รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่นะ วัดสะพานสูงนะคะ จัดเป็นหนึ่งนะคะ ในพระเบญจภาคีพระปิดตานะคะ สุดยอดพระปิดตาแล้วนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ พี่นะ โอ้โห หลวงพ่อท่านนะ ได้สร้างนะคะ พระปิดตามหานิยมนะ แล้วก็ตะกรุดโทนนะพี่นะ แต่ว่ารายการนี้นะคะ เป็นที่ศรัทธานะคะ ของญาติโยมนะพี่นะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ก็สร้างนะคะ เป็นสิ่งที่ ท่านสร้างไว้นะคะ แล้วก็ มีชื่อเสียงของท่านนะคะ อีกรายการหนึ่งนะคะ ก็สร้างจากมวลสารอันล้ำค่านะคะ ที่หลวงปู่นะ ท่านเก็บมานะคะ ในระหว่างที่การเดินธุดงค์นะคะ พี่นะของท่านนะ ตามที่ต่างๆนะคะ ก็ได้รวบรวมนะคะ ว่านวิเศษเป็นจำนวนมากนะคะ นำมาบดให้ละเอียดนะคะ พี่นะ ผสมกับผงวิเศษของหลวงปู่นะคะ แล้วก็เกสรรักนะพี่นะ สร้างเป็นพระปิดตาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ ของพระของพระองค์นะ ของของพระท่านนะ สมเด็จท่านนะคะ พี่นะ เป็นพระปิดตานะคะ พิมพ์ลอยองค์นะคะ พี่นะ พิมพ์ลอยองค์นะคะ นี่สวยจริงๆนะ เก่าแห้งแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห อ่ะ รายการนี้นะคะ น้องยุ้ยเอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ พี่นะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะ ขายได้หรือเปล่าไม่รู้นะ บอกไปแล้วนะพี่นะ ไม่เป็นไรนะ เอาพันแปดนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นตะกรุดนะพี่นะ รายการนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ พี่นะ ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ หนูเอา สองพัน นะพี่นะ เอา สองพัน บาทนะคะ นี่ วันนี้อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราเจอรังนะพี่นะ เจอรังใหญ่เลยนะคะ ได้พระสวยๆนะ แท้ๆเดิมๆเยอะเลยนะ สวยหิ่งๆเลยนะพี่นะ นี่ อ่ะ รายการนี้เอา สองพัน นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ รายการนี้นะคะ ออกปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่นะ พระนะจังหวัดสกลนครนะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ นี่ โคตรคุ้มนะ วันนี้ใครซื้อนะคะ มีทั้งพระมาเข้ามาใหม่นะ แล้วก็จัดโปรให้ลูกค้าทุกรายการนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น นี่สักครู่นะคะ มารายการนี้นะคะพี่นะ เป็นหลวงพ่อดิ่งนะพี่นะ วัดบางวัวนะคะ รายการนี้นะคะ ออกปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่นะ โอ้โห เก่าๆแบบนี้เลย เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่นะ โอ้โห อยู่ในกรอบนะ เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้นะคะ แท้ดูง่ายนะพี่นะ เดิมๆเลยนะคะ หลังยันเนี่ยคะ ชัดเจนนะคะพี่นะ โอ้โห ดูคาบ ขี้ตะกงขี้ตะกันนะ ครบเลยนะคะ เอาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้รวมส่งนะจ๊ะพี่นะ ราคานี้รวมส่งนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นรูปนะพี่นะ เป็นรูปถ่ายนะพี่นะ ได้รูปถ่าย ได้มาอันนี้หนึ่งบ้านนะ บ้านนี้นะ คุณลุงท่านนะ ชอบสะสมนะ ชอบสะสมภาพถ่ายนะ มีเยอะมากนะ น้องก็ได้มาหลากหลายรายการนะคะพี่นะ สำหรับบ้านนี้นะคะ ได้มาจาก อันนี้ไปนครสวรรค์มานะพี่นะ แล้วก็ออกไปโซนสิงห์บุรีชัยนาทออกไปทางนู้นเลยนะคะพี่นะ นี่ก็ได้มารูปถ่ายมานะคะ รายการนี้นะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ความกว้างนะคะพี่นะ นี่ สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะพี่นะ ความสูงนี่นะคะ ความสูงนะ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ภาพนะคะ ถ่ายนะ หลวงพ่อท่านนะคะ เลี่ยมกรอบให้เลยแบบนี้นะคะ นี่ เอา เก้าร้อย เท่านั้นนะพี่นะ เอา เก้าร้อย นะคะ นี่ ภาพถ่ายเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะ ตั้งได้นะคะพี่นะ ตั้งได้นะ ไม้ยังไม่ผุนะ นี่ นี่ นี่นะคะ โอ้โห ดู หายากนะคะพี่นะ ที่บ้านหนูก็มี อ่า หนูเหมือนจะได้หลวงพ่อเงินมีด้วยนะพี่นะ ที่บ้านหนูเองก็มีนะ หลวงพ่อเงินนะ เอา เก้าร้อย นะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะ รายการถัดมานะคะ ขนาดเท่ากันนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะ วัดโคสิตารามนะคะ คิดเท่ากันนะพี่นะ เอาหนึ่งพัน อ่า เอาเก้าร้อยบาทนะพี่นะ เก้าร้อยนะ นี่ น้องซูมให้ดูนะคะพี่นะ น้องซูมให้ดูนะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งได้นะคะ กรอบตั้งได้นะ ก็ท้ายคลิปนะพี่นะ วันนี้รอชมนะ ช่วงเย็นนะ แล้วก็เดี๋ยวหนูอาจจะวันนี้นะนะ หนูจะจัดรายการพระเลี่ยมทองให้พี่ๆทั้งหมดนะ หนูคาดว่าน่าจะขายประมาณ เก้าพัน หรือ เก้าพัน กว่าบาทนะ จริงๆพระเลี่ยมทองที่มีอยู่นะคะ ใครพลาดพระเลี่ยมทองวันนั้นนะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไลฟ์ต่อคลิปนี้เลยนะคะพี่นะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไลฟ์ต่อเลย ก็ฝากกดติดตามไว้นะคะพี่นะ น้องจะไลฟ์พระเลี่ยมทองต่อนะ เป็นราคาจัดโปรนะพี่นะ มีทุกรายการนะ มียันมีดนะพี่นะ มีดที่เป็นด้ามงาก็มีจริงๆนะ คือเนี่ย <coughs> รอคนมีบุญบารมีจริงๆนะเนี่ย มีดนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เนี่ย พี่เห็นไหมเนี่ย อ่ะให้ดูคร่าวๆนะ เป็นงานะพี่นะด้ามเนี่ยเป็นงาขอโทษนะคะ ด้ามเป็นงานะ ตรงนี้เป็นทองคำแท้นะพี่นะ ทองคำแท้แล้วก็เป็นงาด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้นะคะพี่นะ แล้วเดี๋ยวช่วง อีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ น้องจะลงพระเลี่ยมทองทั้งหมดที่มีนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ